ICT คืออะไรและแตกต่างจาก SMC ยังไงกันแน่ แล้วเทคนิคไหนที่จะทำให้เราได้กำไรหรือว่าทำเงินได้จริงกันแน่ ทั้ง ICT และ SMC เนี่ยเขาเป็นระบบเทรดที่ได้รับความนิยมอย่างมากเนาะในการทำกำไร ICT เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง liquidity นะเป็นหลักนะ เรามาดูกันครับว่าไอ้ liquidity เนี่ยมันคืออะไร เวลาเราจะเทรดนะครับ ถ้าเป็นระบบเทรด ICT เนี่ยเราจะมองก่อนว่า high อันเก่าอ่ะมันอยู่ตรงไหน ก็คือจุดสูงสุดนะครับของกราฟ ยกตัวอย่างตรงนี้เนาะเราก็จะตีครับจุดสูงสุดของกราฟอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราก็จะตีครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น higher high ลงมาข้างล่างเหมือนกันครับ เราก็จะตีจุดที่เป็นจุดล่างที่เรียกว่า low เก่านั่นเองครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้เรียนน่ะว่ากราฟมันเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยด้วยอัลกอริทึม IPDA เนี่ยก็สามารถกดขึ้นไปเรียนข้างบนนี้ได้นะครับเนี่ยกวาด liquidity ก็คือคนที่รอดัก buy อยู่ตรงบริเวณแนวรับแบบนี้ หรือคนที่รอดัก sell นะครับตรงบริเวณแนวต้านตรงนี้นั่นเองนะนี่คือการเคลื่อนไหวของกราฟ ฉะนั้นเรามาดูกันครับ นี่เห็นไหมฮะตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า liquidity ครับหรือก็คือเป็น stop loss ของรายย่อยสำหรับคนที่รอ buy ตรงแนวรับเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็จะทุบกิน stop loss รายย่อยก่อน แล้วก็วิ่งขึ้นไปนั่นเอง นี่เราเรียกว่าเป็น liquidity นะ คราวนี้เรามาดูฝั่งข้างบนกันครับ กราฟมันก็จะวิ่งขึ้นไปทะลุเห็นไหมฮะเพื่อนๆ ก็คือจะทะลุขึ้นไปสำหรับคนที่รอดัก sell บริเวณแนวต้านตรงนี้นะ เพราะว่าเขาเห็นว่าแนวต้านเก่าอ่ะอยู่ตรงนี้ หลายๆคนที่ sell บริเวณแนวต้านเนี่ยก็อาจจะโดนกิน stop loss นะครับ อันเนี้ยเราเรียกว่า liquidity เราเข้าใจ liquidity แล้วเราลองมาดูตัวของ SMC กันบ้าง SMC เนี่ยจะเน้นเรื่องโครงสร้างราคาครับ เป็นระบบ SMC นะ ก็คือจะรอให้ ราคาเนี่ยเบรกโครงสร้างราคาเก่าขึ้นไปก่อน แล้วเมื่อราคาเนี่ยย้อนกลับมาข้างล่างตรงบริเวณ demand บริเวณตรงนี้เห็นไหมฮะเพื่อนๆ ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อของตัวระบบ SMC นั่นเอง คราวนี้เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่า ระบบเทรด ICT เนี่ยจะเน้นเรื่อง liquidity ส่วน SMC เนี่ยจะเน้นเรื่องโครงสร้างราคา คราวนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเป็นจุดเข้าของ ICT เนี่ยจะเข้าตรงไหน จุดเข้าซื้อของ ICT เนี่ยก็คือจะรอให้ราคาเนี่ย break high ขึ้นไปก่อน แล้วเมื่อราคาเนี่ยไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะ แบบนี้เห็นไหมครับ คราวนี้พอราคาไม่สามารถทำ high ใหม่ได้เนี่ย ตัวแท่งเทียนราคาเนี่ยจะมีการ retracement ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการ rebalance ตรงจุดข้างบนนี้ จะเป็นจุดเข้าซื้อเห็นไหมครับของตัวระบบ ICT นั่นเอง จุด sell ของ ICT เราลองมาวัด risk reward กันว่าเราจะได้กำไรตรงไม้นี้เท่าไหร่นะ เราเข้า sell ตรงข้างบนนี้เนาะแล้วก็เอา RR ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะได้อย่างน้อยเนี่ย3เท่า ผมลองเปิดไม้ sell ตรงบริเวณ ICT ตรงนี้นะ เรามาดูกันครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วฮะ เราก็จะได้กำไรเนี่ยประมาณ 3 เท่านั่นเองนะครับ ถ้าเป็นระบบ SMC ล่ะ จุดเข้าซื้อจะอยู่ตรงไหน ก็คือ SMC เนี่ยจะรอให้ราคาเนี่ยสามารถเบรกโครงสร้างขึ้นมาก่อน ฉะนั้นเมื่อเบรกโครงสร้างขึ้นมาเสร็จเนี่ย ระบบ SMC ก็จะรอให้ราคาลงมาบริเวณ discount zone แล้วก็หาตรงช่วง demand supply นั่นเองนะครับ จากนั้นตรงบริเวณตรงนี้เราก็จะเป็นจุดเข้าซื้อ เราก็รอเข้าซื้อตรงนี้ครับ สมมติว่าราคาทุบขึ้นมาข้างล่างตรงบริเวณเข้าซื้อตรงนี้แล้ว ผมก็จะเปิด order buy ครับ ตรงนี้ แล้วก็ลองวาง risk reward ครับว่าจะได้เท่าไหร่ ก็คือจุดทำกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณก่อน high เก่านะ แล้วก็ stop loss ครับตั้งข้างล่างตรงบริเวณแนวรับนั่นเองเราลองมาดูนะครับ นี่ก็จะเห็นแล้วว่าทั้ง 2 วิธีเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะ เพียงแค่จุดเข้าซื้อของแต่ละที่มุมมองจะต่างกันนั่นเอง ถ้าให้สรุปว่า ICT และ SMC เนี่ยแตกต่างกันยังไง 1 ก็คือ ICT จะเน้นเรื่อง liquidity ก่อน ก็คือจะรอให้ราคาเนี่ยมีการขึ้นมากวาด liquidity หรือว่า stop loss ของรายย่อยก่อน จากนั้นเมื่อราคานะมีการ retracement ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นจุดเข้าซื้อที่ทำกำไรได้ของ ICT นั่นเอง ส่วนถ้าเป็นระบบ SMC จะเน้นเรื่องโครงสร้างราคาเป็นหลักว่าตอนนี้ราคาเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้ว จากนั้นจะเข้าซื้อตรงบริเวณจุด demand supply นะ ถ้าอย่างตรงนี้เห็นไหมครับ ราคามันย่อลงมาเนี่ยจะเข้าซื้อตรง demand บริเวณของ discount zone นั่นเอง วันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าทั้ง 2 ระบบเนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกัน แล้วก็ทำกำไรได้สูงเหมือนกันนะ วิธีการเข้าซื้อเนี่ยจะคนละมุมมองกันนั่นเองนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของระบบ ICT ก็คือราคาเนี่ยมีการยืนยันว่ากลับตัวลงมาแล้ว แล้วค่อยเข้าเนี่ยก็จะทำให้เราปลอดภัยมากกว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนกิน stop loss เนี่ยมันจะต่ำมากๆ อันนี้คือความเจ๋งของระบบเทรด ICT นั่นเอง ถ้าใครไม่อยากพลาดนะเทคนิคดีๆในการเทรดทำกำไรด้วยระบบเทรด ICT เนี่ยก็สามารถกดติดตาม Subscribe ในช่อง ICT Trader ได้เลย แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยมาเจอกันใหม่วิธีการเทรดทำกำไรได้แบบง่ายๆครับ